ถ้า Accord กับ Civic เอฟ ซี ผ่อนเท่ากัน เป็นคุณคุณจะเลือกอะไร วันนี้ไออยู่กับ ฮอนด้า accord ตัว สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบเจ็ด จดใช้รถปี สิบแปด นี่ครับ รถไซส์ใหญ่สไตล์ผู้บริหารที่ผ่อนเท่ากับ Civic เอฟ ซี ทุกคนมาดูตัวรถกันนี่ ภายในแบบผู้บริหารเลยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยมี cruise control ให้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล หน้าจอของเขาเชื่อม Apple CarPlay ได้ แอร์แยกซ้ายแยกขวาแบบอิสระและคอนโซลกลางนี่ลายไม้สวยๆ แบบนี้เลยนะครับทุกคน Accord เป็นรถผู้บริหารที่นั่งสบายอยู่แล้วไม่ว่าจะด้านหน้า หรือด้านหลังแบบนี้และภายในด้านหลังอย่างกริบเลยนะครับทุกคนไปดูด้านท้ายกันหน่อยนี่ตัวรถสวยงามนะครับ ทางร้านรับประกันโครงสร้างรถให้ และมี warranty เครื่องยนต์ให้อีก ก่อนส่งมอบเราก็ดูแลรถเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าอยู่แล้วนะครับ คันนี้นะราคาเต็มอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญา ใช้เงินออกรถเพียง เก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวไปดู body รถในส่วนของห้องเครื่องกัน ว่าห้องเครื่องมันเดิมไหม หัวน็อตมันเคยแกะมันเคยขยับหรือเปล่า แต่รถคันนี้สวยเลยนะ ทุกคนผ่อนเท่า Civic เอฟ ซี ที่ปีเดียวกันน่ะ มาดูกันว่าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรนี่ครับอ่ะดูห้องเครื่อง เปิดมามีโช้คนะ ไม้ไม้ไม่ต้องค้ำหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเนี่ยครับ ทางร้านเรารับประกันโครงสร้างรถให้ว่ารถที่ร้านเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาพร้อมกับรับประกันเครื่องยนต์และเครื่องเกียร์ให้นะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้ทักมาหาไอซ์ได้เลย หรือถ้าชอบคันไหนมากกว่ากัน คิดว่ารุ่นไหนมันเหมาะสมกับเราก็คอมเมนต์บอกด้านล่างนี้ได้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดติดตามให้หน่อยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย ผ่อนเท่าซีวิกอะ